ดีค่ะทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วค่ะ ตุ๊กทีมขาย 88 ค่ะ วันนี้จะเข้ามาชมสวนของคุณลูกค้านะคะค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ค่ะ ชื่อพี่จ๋านะคะ เราอ่าซื้อไว้ 200 ตารางวาเนาะ แล้วก็จากพื้นดินแห้งแล้ง ขณะนี้บูรณะ ปีกว่าได้ผลผลิตออกไปจำหน่ายเยอะแยะมากมายหลักหมื่นแล้วนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลยจะขออนุญาตเจ้าของสวนนะคะ
อืม
คือคุณจ๋านะคะ เข้าเยี่ยมชมพื้นที่ที่ใช้ประโยชน์จริงนะคะ
ค่ะ
ของโครงการวังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ เดี๋ยวไปชมพื้นที่ด้านในพร้อม ๆ กันกับตุ๊กเลยนะคะค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ตามสบายเลยพี่คุยก่อน
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าชมพื้นที่นะคะ ขนาด 200 ตารางวานะคะ อันนี้จะเป็นโครงการเฟสหนึ่งเฟสสองนะคะ ที่คุณลูกค้าซื้อจากเราไปแล้วแล้วก็เข้ามาใช้ประโยชน์จริงนะคะ ลูกค้าก็เข้ามาปลูกกล้วยนะคะ แล้วก็ให้ผลผลิตค่อนข้างเยอะเลยนะคะ นี่ ให้ดูนะคะ การปลูกกล้วยนะคะ พื้นที่จริงนะคะ และด้านในก็มีบ้านสวนอีกหนึ่งหลังนะคะ ท้ายแปลงก็มีลำรางใช้ประโยชน์ด้วยนะคะ วันนี้เรามากันหลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วนะคะ เราก็มารีวิวที่ดินให้ได้ชมกันเป็นที่ดินแนวสวนเกษตรค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอขออนุญาตค่ะอ่าแนะนำสวนที่นี่หน่อยค่ะ
อ๋อ ปลูกได้สวยงาม
คุณพี่อะไรคะแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ครับ สวัสดีนะฮะผมอาจารย์สันติพงศ์บุโพนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อดีตก็เป็นข้าราชการเก่า
ค่ะ
ค่ะ
นะวันนี้ก็ขอบคุณทั้งทีมงาน
ค่ะ
ค่ะ
ที่ได้มาถ่ายทำสวนเป็นสวนเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์
อือฮึ
ค่ะ
นะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีใดทั้งสิ้น
ค่ะ
ตอนนี้ในสวนนี้ก็ปลูกต้นกล้วยเป็นพันธุ์มะลิอ่องแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ
โอ้สืวยทุกต้นเลยค่ะ
ม
จากจากเอ่อต้นพันธุ์จริง ๆ ก็ตอนนี้มีอยู่ประมาณร้อยกว่าต้นนะฮะและ
ค่ะ อนุญาตให้ฝากร้านได้เลยนะคะ อันนี้ตุ๊กจะเอาไปลง
นะครับ
YouTube ค่ะ
หากท่าน ใดหรือสมาชิกท่านใดที่สนใจว่าพื้นฐานของการทำเกษตรอินทรีย์ และก็หน่อกล้วยพันธุ์มะลิอ่องโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
ให้ติดต่อได้จากที่สวนไร้กังวล
โอ้เยี่ยมมาก ๆเลยค่ะ
เบอร์โทรได้เลยค่ะ ฝากร้าน
ฝากร้านได้เลยค่ะเผื่อใครสนใจหน่อกล้วยนะคะ
เบอร์โทรของอาจารย์น่ะค่ะ
ก็แวะเข้ามาติดต่อได้
อ่า
อันนี้ตุ๊กจะเอาไปลง
อา
YouTube นะคะ
บอกเบอร์หน่อยครับ
อาเบอร์เบอร์โทร
ค่ะ
เบอร์โทรเบอร์
สวัสดีค่ะ
น้องเมื่อกี้
0814085531 นะคะ สวนวังกระโจมผลผลิตดีเยี่ยมค่ะ
นะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพื้นที่อ่าแนะนำสวนได้เลยค่
ค่ะ
อ่ะ
แล้ว
ะ
อาจารย์
ค่ะค่ะ
ในเอ่อแล้วพื้นที่นี่
อ่าแนะแนะน
ที่ที่ปลูกนี่ ขุดสระ
ใช่ค่ะ
ด้วยถมด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็สร้างอย่างถาวรเลยนะเนี่ยเนาะ
เรา ค่ะ ก็เป็นคล้ายๆลักษณะน็อกดาวน์อะค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ำค่ะ
ค่ะ
อืม เพราะว่าดูสบายมาก
เดี๋ยวเราเดิน
ค่ะ
สามารถเลี้ยงปลาได้อะไรได้
ชมรอบๆนี่ขนาด
ค่ะ
สวน
200 ตารางวาเป๊ะๆใช่ไหมคะ
สวน สวนที่เราเรา
ค่ะ
ซื้อในขนาดพื้นที่ทั้งหมด 200 ตารางวา
ค่ะ
อือฮึ
แบ่งออกเป็นสามส่วน
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนหนึงก็เป็นที่อยู่อาศัยตามที่เห็นอยู่นี้นะฮะ
เป็น พอืม
เป็นบ้านหลังเล็กๆบ้านหลัง
อือฮึ
ค่ะ
น้อยที่อยู่หลังสวนนะ
ค่ะ
ใช่ แต่ว่าเต็มไปด้วยความสุข
แล้วก็อีกพื้นที่อีกประมาณ 80%เนี่ยจะเป็นพื้นที่ทำการเกษตร
อื
นะฮะเช่น
ค่ะ
ม
กล้วยแล้วก็จะมีมะม่วง
อืม
นะฮะ อันนี้นะฮะ มะม่วงที่ปลูกแซมต้นกล้วยเนี่ย
ค่ะ
เป็นมะม่วงทั้งหมด 4 สายพันธุ์
อ๋อ
โอ้
นะสายพันธุ์แรกทางซ้ายมือของผมเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นพันธุ์อ่าสามฤดู
อ๋อโชคอนันต์
พันธุ์ที่สองนี่คือน้ำดอกไม้เบอร์
ค่ะ
อ๋อ
เบอร์สี่ศูนย์ตามมานี่เลยนะฮะ
อา ค่ะ
อ่าไปเลย
เชิญเลยค่ะ
นี่อีกสองแถวนี่
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือเขียวเสวย
ค่ะ
อ๋อ
โอ้กี่ปีแล้วคะเนี่ย
นะครับ และท้ายสุด และท้ายสุด
ปีปีสองเดือนเองค่ะ
ค่ะ
และท้ายสุดนี่คืออ่าเจ้าไอโชคอนันต์
อ๋
อ๋อ อันนี้
นะ
อ
ออกทั้งปีเนาะ
อืม
ครับ
อ๋อ ถ้าโชคอนันต์นี่ออกทั้งปี
อันนี้คือเพิ่งเพิ่งปลูกได้ไม่กี่เดือนไง
อ๋อ
เราถมที่แล้วถึง
อายุอายุถ้าถึงเดือนสิบสองสิเอ้ยถ้าถึงเดือนสิงหาคมเดือนหน้า ก็จะครบหนึ่งปีพอดี ต้นกล้วยกับต้นมะม่วง
อ๋อ
ค่ะ
ฉะนั้นเราซื้อพื้นที่จัดสรรของโครงการเนี่ย เราสามารถเล่นแร่แปรธาตุได้
ค่ะ ได้ผลผลิตหลายรุ่นแล้วใช่ไหม
ต้น ต้นกล้วยนี้ตอนนี้ก็ให้ผลผลิตแล้วอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท
โอ้เยี่ยมมาก
อืม
นะครับต่อไปอีกสามปีรอมะม่วงที่แนะนำเมื่อกี้
เลยค่ะ
ใช่
นี้
พอตัดก็มีร้านรับซื้อเลยแถวหมู่บ้าน
อา อ๋อ
ค่ะ อันนี้ได้ได้เลี้ยงปลาด้วยไหมคะ
ยังไม่ได้เริ่มค่ะพอดีเพิ่งลองดูอะไรอย่างเงี้ยลองต้นไม้ก่อน
อ๋อ อืม ๆ อือฮึอือ
แล้วก็เดี๋ยวเพื่ออีกหน่อยก็
อ๋อ
อืม
อาจจะหาพันธุ์ปลามาลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ถ่าย
ได้ทั้งพื้นที่ สุขภาพ แล้วก็รายได้เล็ก ๆน้อย
ค่ะ
ๆ ดีกว่า
ค่ะ
ดีกว่าไอ้นี่
เพราะเรามีงานประจำอยู่แล้วอันนี้เรา
ใช่
ปกติ
มาทำสำรองไว้สำหรับแผนเกษียณอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ปกติคุณจ๋าเขาก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเดอะวัน
อ๋อ
โอ้เยี่ยมมาก
ทำทำงานเรื่องเกี่ยวกับนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร
อาอ๋อ
ค่ะ
ค่ะๆ
นะครับตอนนี้เรามีพันธมิตรอยู่ของพฤกษากับกับคิวเฮาส์
อ๋อ
ก็คือแบบ
อ๋อ
อยากมาลองบำรุง
ก็เลย
อืมอือ
ดินดูมาลอง
ๆ ๆ
ค่ะโอ้แต่ว่าสวยค่ะ
ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถือว่าแบบ
ค่ะ
เออ มาแต่ละรอบกล้วยก็งาม
ใช้อินทรีย์ทั้งหมดเลยเนาะไม่มีสารเคมีอา
อินทรีย์ทั้งหมดเลยครับนะฮะถัง
เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กัน
ถ้าถ้าถ้าอยากถ้าอยากถ้าอยากอยู่ถังน่าจะถ่ายนะฮะ
เชิญเลยค่ะให้น้องเขา
อืม
นั่นน่ะ
อันนี้อีกมุมหนึ่งเป็น
นี่ผลผลิตตัดแล้วนี่
อันนั้นล้มลงมา
อืม อ๋อ
ถ้าตัดนี่จะลูกใหญ่กว่านี้
นี่ นี่ก็นี่ก็พิสูจน์ได้เลยว่า
อ๋อ
เครือนี้มีอยู่ทั้งหมดแปดแปดหวี
อา
อ๋อ
ตอนนี้อยู่อายุได้อยู่ประมาณเก้าเดือนนะ
ค่ะ
อา
อีกประมาณสองเดือนนี้ก็ตัดแต่งตัดได้แล้วแต่
อ๋อเออ ๆ ๆ
ค่ะ
ก็ส่วนมากก็จะมีลูกค้าที่ประจ
จ้ะ
อื
อืม
ำนะประจำอันนี้ต้นนี้
ม
<laughs> เครือนี้พอดีลมแรงมาก เราเจอเรา
อืม
ค่ะ
เจอปัญหาว่าถ้าเรามาปลูกต้นต้นไม้เนี่ยอยู่กลางกลางกลางหรือว่าเด่นๆเนี่ย
ค่ะ
เวลามีพายุมาเนี่ย ท่านจะสังเกตดูได้นะครับ ใบใบกล้วยเนี่ยมัน
อ๋อมันแตก
คือมันจะแตกหมดเลย
อ๋
อ๋อเพราะ
ฉะนั้นควรจะอันนี้คือเป็นบทเรียน
ค่ะ
อะฮะ
บทเรียนหนึ่งปีที่เรามา
อาๆ
อันนี้
ๆ
ซื้อที่อยู่ตรงนี้
ศึกษาเองนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะเนี่ยฮะเนี่ยโคนต้น
อ่าดูดิน
ที่เราที่เราที่เราใส่นะ
ค่ะ
อินทรีย์นะครับ เป็นเปลือกหอยจากสุราษฎร์ธานีเพื่อเอามาเพิ่มธาตุแคลเซียม
อ๋อ
แล้วก็บำรุงเข้าไปหาต้นลูกของ
อ๋อ
อาๆ
เขา
ๆ ๆ
นะครับ
ไม่ไม่ใช่ปลูกทิ้งทิ้งขว้างๆแน่นอน
อืม
แบบนี้
อืม
ก็
อันนี้ดูแลอย่างดีค่ะ
ก็อดีตก็รับราชการอยู่ที่เกษตรโครงการหลวงที่แม่ฮ่องสอน
ค่ะ โอ
โอ้ยเยี่ยมเลย
้
อันนี้ตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะ
รู้หมดเลย
ดังนั้น
อาจารย์
อืม
ผมอยากจะพา
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญด้านใน
พามารู้จักกับจุลินทรีย์
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
จุลินทรีย์อยู่ตรง
เผยแพร่ความรู้ตรงนี้ได้เลยนะคะ เผื่อเป็นวิทยาทาน
นี่ นี่ขณะนี้เราใส่ปุ๋ยไอ้ปุ๋ยไอ้ปูนขาวของแคลเซียมของเปลือกหอย
ค่ะ ค่ะ
โอ้
นะฮะเนี่ยใส่
อ๋อ ค่ะ
อาจารย์ให้ดูหวีใหญ่ ๆ เนี่ย
จ้ะ
ค่ะ
อ่า
โอ้โฮ ง้อมเลยใช่ไหม? อื้อฮือ
อันนี้ อันนี้ปุ๋ยหมักเหรอคะหรืออะไรเอ่ย
เนี่ยฮะ นี่คือนี่คือปุ๋ยหมักจุลินทรีย์
นี่นี่นี่
อื
นี่ฮะ
ม
จากมูลสัตว์
ค่ะ
อืม
จะเห็นว่าแล้วมีกลิ่น
อืม
ค่ะ
แต่ก็ไม่เป็นพิษเป็นภัย
แต่มันมีประโยชน์ไง
อืมๆๆๆอืม
นะครับเนี่ยฮะ
ๆ
ที่เอาใส่อยู่ทุกวันเนี้ย
อ๋อ
นะครับ
แล้วใส่ปริมาณมากน้อย
ประมาณในอัตราส่วนหนึ่งต่อสามครับก็คือ
อ๋อ นิดหนึ่ง แล้วก็น้ำก็
ไอ้ไอ้จุลินทรีย์เนี่ยหนึ่งลิตร
เออ
แล้วก็ผสมกับน้ำอยู่ประมาณสามลิตรถึงถึงห้าลิตร
อาๆๆ ๆ นึก
ค่ะ
อะฮะ
ขึ้นอยู่กับพืชด้วย
ค่ะ
พอใส่แล้วมันจะแตกยอดแบบนี้ฮะเนี่ยฮะ
อ๋อ
นี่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 แตกยอดแบบนี้
เนี่ยฮะเนี่ยแตกแตกแตกยอดแบบนี้
อ๋อ เออ ๆ ๆ ๆ
กำลังแตกยอดเยอะแยะเลยเนี่ย
นะครับ ปีหนึ่งก็ลงทุนไม่ไม่ไม่เยอะนะอยู่ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
อืม เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ สารเคมีอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ อันนี้ลงทุนถังหนึ่งเนี่ยผมใช้อยู่สามเดือนถึงสี่เดือน
อืม
ค่ะ
เนี่ยไม่ต้องใช้สารเคมีเลยเนี่ย
ปลอดสารเคมีทั้งหมดเลย
จะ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 เห็นได้เลยนะครับ
ค่ะ
จะเห็นได้เลย
อาๆ ๆ ๆ ใช่ ๆ ๆ
เดี๋ยวคุณจ๋าเดี๋ยวคุณจ๋าก็จะโชว์
อาจารย์พามาชมลูกใหญ่ๆนี่
กล้วย
กล้วย
เชิญเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
มันมีมันมี่รุ่นแรกอะนะที่คุณเปิ้ลมาถ่ายทำนะ
นี
ค่ะ
โอ้โหรุ่นแรกนี้ใหญ่มาก
อืม
ใหญ่ที่จนมันหักอะ
ค่ะ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆ ให้ผลผลิตพัฒนาไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราก็เรียนรู้ไปพร้อมกันใช่ไหมคะ
อันนี้ นี่ถือว่ารอบสองแล้ว
ค่ะ รอบแรกเก็บไปหมดแล้ว
อ๋อ ได้ผลผลิตเยอะไหมคะ
รอบแรก
รอบแรกประมาณ
รอบแรกก็อยู่ประมาณหกพันกว่าบาท
อืม
อ๋อแต่แต่ปีนี้น่าจะเยอะกว่า
อยู่ประมาณเดือนพฤษภากับมิถุนาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ลูกมันกลมดิ๊กเลยเนาะ
อืม
ใช่ค่ะลูก
อืม
กลม
ใหญ่ พี่ก็จะมาเฉพาะเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ลูกแบบเห็นได้ชัดเลยว่ามันกลมแบบ เอ่อ มะลิอ่องนี่มันจะลูกกลมเนาะ ถ้าแก่แล้วอะ
กลม
ค่ะ
กลมแล้วก็
แล้วพันธุ์มันจะอร่อย
คือคือคือเนื้อเขาจะละเอียด
ใช่
อันนี้
แล้วก็หวานกลมกล่อม
อันนี้ปลูกตั้งแต่ที่มันเป็นแคปซูลหรือว่าเป็นหน่อแบบใหญ่
เป็นหน่อครับมันเป็นหน่อ
อืม
ไป
อ๋อ
เป็นหน่อปลูกเมื่อเดือนมิถุนายนปีสองร้อยหกสิบสี่
ค่ะ อา
อ๋อ
อา
นี่มันครบหนึ่งปีพอดี
ใช่อันนี้มันเพิ่งกรกฎาก็ปีนึงพอดี
ๆอืม
อ่าปีหนึ่ง
อืม
อ่าที่มาของคำว่ากล้วยที่มีหัวปลีนะ
พอดี
อืม
ปลูกเป็นปีถึงจะได้กิน
นั่นแหละ นั่นแหละปี
เออนี่ไงปี
หัวปีก็
เอามานี้
หัวปีก็ร้านผัดไทยก็รับซื้อไป
อ่าเห็น
อ๋อ
ร้านผัดไทยใน
ไหมขายได้ทุกส่วน
เออ
หมู่บ้าน
เลย
จ้ะ เออ
ไอ้ ขบวนการเนี้ยจากต้นมาเป็นปี
ค่ะ
นะจากปีแล้วมาค่อยมาเป็นลูก
ไม่ได้เป็น
อืม
ที่เขาที่เขาเอาป้อนเด็กๆป้อนลูกป้อนหลานเนี่ย
เดือนนะ
ใช่
ค่ะ
กลัวว่าจะได้กินเนี่ยทั้งหมดเนี่ยต้นเนี้ย
ค่ะ
เป็นปี
อายุสิบสองเดือนคือหรือว่าหนึ่งปี
อ๋อ
อ๋อปลีกล้วย
นะครับ ใช่ครับ
อ๋อ
คราวนี้สวนของเราเนี่ยสวนไร้กังวลเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดอยู่ที่ร้อยหลุมร้อยหลุม
ร้อยหลุม อันนี้
ร้อยหลุมหลุมหนึ่งหลุมหนึ่งนี่ก็จะมีอยู่สองต้น
แค่ อืม
ทำไมเราไม่ปล่อยให้หน่อมันอยู่ถึงสี่ห้าหกต้น
เออ อา เพราะอะไร?
มันเหมือนกับว่าถ้ามีมีลูกเยอะอะ
อา
มันก็แม่มันเลี้ยงไม่ไหวมันก็จะ
ดูแลลำบาก
อ๋
อ๋อ
เปลืองอาหารเปลืองอะไร
อ
อ๋อ
ฉะนั้นหลักวิชาการในการปลูกกล้วยน้ำว้าเนี่ย
ค่ะ
ควรจะมีไม่เกินสองต้น
ค่ะ
หรือสามต้น
อืม
แต่ละต้นเนี่ยให้ห่างกันสี่เดือน
อืม
ก็สามต้นก็สามสี่
อ๋อ
อ๋อ
สิบสองครบหนึ่งปี
เราไม่ได้ปลูกพร้อมกันนะ
เราก็จะมีเงินใช้อยู่ตลอดทั้งปี
อ๋อ
โอ้ เยี่ยมเลย
นะ
จ้ะ
ครับ
โอ้โฮ ขอบคุณอาจารย์มากเลยที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์
นั่น ริมรั้วก็เริ่มปลูกชะอมก็อนาคตก็ให้ผลผลิตได้เหมือนกันนะตัดยอด
อ่า
ค่ะ เก็บไปแล้วรอบนึงเหมือนกัน
อ๋อ
คือตอนนี้เข้าไปไม่ได้เพราะมันเละ
จ้ะ
ค่ะ
อืม
ชะชะอมนี่เป็นเป็นโครงการของคุณจ๋า
ค่ะ แต่ก็เขาก็ตัดยอดขายได้อะเนาะ
เออ
เออ
ค่ะ
ของคุณจ๋า
พอดีช่วงนี้ฝนกับน้ำอุดมสมบูรณ์
ใช่ ใช่
ใช่
อันนี้เพิ่งเพิ่ง
แต่ว่าทำทำแนวไว้ได้ดีมากเลยนะ
เพิ่งให้ปุ๋ย ปูนขาว
ค่ะ
ปูนขาวเปลือกหอยจาก
เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อเป็นพื้นที่ที่
สุราษฎร์ธานี
อันนี้เราก็สั่ง
แบบใช้ประโยชน์ได้จริง
สั่งมา
ๆ ไม่ใช่แบบ
ค่ะ
สั่งมา
ทิ้งๆ ขว้าง ๆ เลยนะ
ค่ะ
งั้นงั้นก็เลยบอกว่าของโครงการเนี่ย การจริงที่เราเข้ามาเนี่ยเหมือนสภาพไม่ต่างกับตรงนั้นเลย
ใช่ๆ
ใช่ เพราะว่ามันเป็นท้องนาเดิม
นะครับ แล้วก็บอกว่าจะมาถึงวันเนี้ยสิบสองเดือนนี้ด้วยความบอกจริง ๆว่า
ต้องใจรักนะ
ที่เราต้องถอดเครื่องแบบจาก MD บริษัท
ค่ะ
แล้วผมต้องถอดระดับอดีตราชการเนี่ย
อันเนี้ยความสุขที่แท้จริง
มาทำมาทำกันต่อสู้น้ำก็ไม่มี
มา มาปลีกวิเวก
อะอะไรก็ไม่มีต้อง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 ใช้บัวไปหิ้วมา
อา
แล้วก็มาลดทีละต้นทีละต้นกลัวว่ามันจะ
อ๋อใช่
อา
รอดมาได้ถึงตอนนี้เราก็มานั่งปรงกันว่า
ๆ ๆ
มันผ่านมาได้ยังไง
โอ้ แต่นี่แหละความสุขยิ่งโควิด
อ๋อ
ค่ะ
ยิ่งเป็นตัวพิสูจน์เลยว่าเราต้องอยู่กับแบบนี้เนาะ
นะตอน ตอน
ค่ะ
ตอนแรกเราไม่มีสปริงเกอร์นะ
ค่ะ
ไม่มีไม่มีท่อไอโซนแบบนี้นะ
อืม
อืม
ประมาณสักหกเดือนเมื่อประมาณเดือนพฤษภามิถุนาปีหกสี่
ค่ะ
ห้าเดือนเนี่ยเราเหนื่อยมากเราแทบว่าเฮ้ยทำไมเราต้องต้องเอาชีวิตเรามาปล่อยแบบนี้กันเนี่ย
อืม
แต่หลังจากเดือนกรกฎาสิงหากันยาปีที่แล้วนะ เราผ่านวิกฤตตรงนั้นได้ ก็เลยเห็นต้นกล้วยต้นอะไรต้นมะม่วง
อือ ๆ ๆ อือ ๆๆ อืม
นี่แหละความภูมิใจ
มีคนมาสอบถามขอซื้อหน่อ
อ๋ ม
ขอให้สอนวิธีการปลูกอะไรพวกนี้
ค่ะ
อ๋อ
มันต่อยอดได้อะค่ะ คือ
ใช่
อืม
มันไม่ได้เฉพาะที่อย่างเดียว ถ้าคุณซื้อที่คุณได้อนาคต
ค่ะ
ได้ผลผลิต ได้ความสุข ได้ออกกำลังกาย
ค่ะ
มันไหลได้อะได้เยอะๆอะ
แล้วส่วนหนึ่งมันเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับที่ดิน
ใช่ค่ะ
คือที่ดินเนี่ยมันเหมือนกับคนนะนะถ้าไม่ทาแป้งไม่ทาคิ้วไม่ทาอะไรมันก็ไม่มีมูลค่า ถ้าเปรียบเทียบกับผู้หญิงนะฮะ
ค่ะ
แต่ละอันนี้เราปลูกต้นไม้ต้นกล้วยใส่อะไรใส่
อืม
ไปเปรียบเทียบกับที่ที่ว่าไม่มีต้นไม้ต้นอะไรเนี่ยมูลค่ามันจะต่างกัน ถ้านี่เราลองประกาศขายสิครับเนี่ย
ใช่ โอ้ย อันเนี้ยได้กำกำไรจากแบบวันแรก
แป๊บเดียว ผมว่าไม่ถึงหนึ่งเดือนสองเดือนมีคนมาซื้อละ
ใช่
อืม
เพราะว่าตอน
นะครับ
เชิญคุณ
นี้
present งานคุณได้เลย
วังกระโจมแบบ
เอาเลย
เออเนี่ย เฉพาะพื้นที่ตรงเนี้ยพอลูกค้าเข้ามาใช้ประโยชน์อะจาก คือตุ๊กอะได้มีโอกาสมาสำรวจตั้งแต่วันแรกเลย
ค่ะ
คือตุ๊กก็เห็นสภาพตั้งแต่วันแรกเลยจนวันเนี้ยคือแบบมันเป็นอีกเมืองหนึ่งเหมือนมันเป็นเมืองวังกระโจมของเราโดยเฉพาะอะร้อยกว่าไร่
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมีเพื่อนบ้านอีก
อืม
เวิร์กเนี้ยร้อยกว่าไร่มันก็จะมีหลายร้อยหลังคาเรือน เมืองตรงเนี้ยมันก็จะพัฒนาแล้วก็มูลค่ามันก็เพิ่ม
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเอ่อวงแหวนหรืออะไรมันก็เริ่มขยายมา
ค่ะ
ที่เมืองนครนายกเมืองมันก็เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม ดีแล้ว
การที่เราเก็บที่ดินนะคะ มันก็มีแต่มูลค่าเพิ่ม แล้วก็ชีวิตหลังเกษียณเนาะเราไม่ได้หยุดใช้เงินนะคะ แต่อันเนี้ยเรามาอยู่ตรงนี้เราก็ผลิตเงินได้ด้วยเนาะเราฝังเงินไว้ในดิน
ค่ะ
อันนี้ผลิตได้ตลอดทุกปีนะอะถ้าเป็นกล้วยก็ผลิตได้ทุกปี และอนาคตก็จะมีมะม่วง คือทุกอย่างที่เราฝังลงในดินอ่ะ มันแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ที่ดินแบ่งขายนะคะ ก็ห้ามพลาดเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามตุ๊กไว้นะคะ ที่ดินสวยทำเลดีราคาถูกต้องทีมขาย 88 เท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะ เดี๋ยวเรามารอติดตามเฟสต่อไปของที่ดินวังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกกันนะคะ ขอบคุณค่ะ